สวัสดีค่ะบัสเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
สวัสดีค่ะ แพ้ค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ
ร้อยหกสิบกว่าตัว
เป็นหมวดเสื้อโค้ทเข็มขัดนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นนะคะล็อต เอส พี นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าร้อยตัวบวกลบนะคะ ตกต้นทุนต่อชิ้น สี่สิบห้า บาทค่ะ
แปดสิบถึงหนึ่งร้อย
แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัว ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋า สี่สิบห้า บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการคร่าวๆ
ประมาณการ ประมาณการเป็นแบบว่าโค้ทเข็มขัด อากาศเย็นๆคุณพี่คะชอบมากเลยรายการนี้
จ้ะ
อุ้ยตัวนี้ได้แล้วนะ
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วนะ คุณพี่คะโค้ทเข็มขัดของเราจะมีเป็นทั้งสไตล์แบบเป็นเสื้อตัวยาวนิดนึง แล้วก็เป็นโค้ทยาวๆเลยนะคุณพี่คะมีค้ามาติดมาเลยแค่ใส่ได้ไหมตัวนี้
อ่ะ ใช่ แบบนี้ พี่ใส่ตัวนี้ดีกว่า
โอ้ มาใครมักมั่นเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าลวดลาย ลูกค้าจ๋าสี่พันห้าร้อย
ใช่ค่ะ
บาทเท่านั้น สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะคุณพี่คะอุ้ยสวยอะ
สวยเลย
สวยเลย มีเข็มขัดนะคุณพี่คะ แต่ว่าบางตัวอาจจะไม่มีเข็มขัดบ้างนะ แต่ว่าส่วนมากเข้าที่รื้อนะคุณพี่คะจะเป็นแบบว่าเข็มขัดทุกตัวนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะลูกค้าจะใส่ไปต่างประเทศก็ได้ลูกค้าจะหรือว่าจะใส่เที่ยวในไทยก็ดีนะคะลูกค้าจะอากาศเย็นๆแบบนี้ลูกค้าไปเที่ยวภาคเหนือก็ได้ภาคอีสานก็ดีลูกค้าจะเอาติดกระเป๋าไปก็ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ คุณพี่คะสุดคุ้มสุดคุ้มสวยเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ได้เลยอ่ะใส่เลกกิ้งเอาเอาเลกกิ้งไปคู่กันก็ได้
นี่ได้เลกกิ้งแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็เลกกิ้งของเรามีโปรโมชั่นด้วยนะคุณพี่ค่ะเอาเอาเลกกิ้งไป
ชุดนี้เลย อ่า
match ใส่กันขายคู่กันก็ได้นะคุณพี่ค่ะหรือว่าจะใส่เป็นกางเกงยีนก็ได้ใส่
ใช่ค่ะ
match ใส่กันก็ได้ค่ะคุณพี่ค่ะแต่ว่าชอบตรงที่ราคาของเขาคุ้มมาก สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะขายกันหนาวอยู่แล้วคุณพี่ค่ะขึ้นเหนือ
อ่า
แล้วอ่าลงใต้
ก็ได้
อีสานก็ดี
ก็ดีจ้ะ
นะคะช่วงอากาศเย็นๆค่ะคุณพี่คะหรือว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศเลยก็ได้นะ
ใช่แล้ว
ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วคุณพี่คะทริปต่างๆนะคุณพี่คะสามารถซื้อไปหารกันใช้งานก็ยังได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะซื้อไปหารกับเพื่อนก็ได้ลูกค้าจะหรือจะไปอ่าขายตามตลาดนัดก็ได้ขายตลาดออนไลน์ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าหลากหลายช่องทางเลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับตลาดช่วงนี้นะแต่ว่าแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้คือแบบคุ้มมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะส่วนมากกระดุมจะเป็นแฟชั่นนะคะคุณพี่คะแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อเนาะกระดุมบางตัวก็ห้าหกกระดุมแต่ว่าอาจจะมีเป็นกระดุมแตกนะคะคุณพี่คะแตกเสียหายแบบนี้อาจเจอบ้างอุ้ยแตกหลุดเลยนะอันนี้แตกเสียหายอาจมีมาบ้างแต่ว่า
อ่า ใช่ค่ะ
บางตัวคุณพี่จ๋าข้อดีของเขาจะมีเป็นกระดุมด้านในนะคะสามารถเปลี่ยนนะคะเอากระดุมด้านในมาใส่ด้านนอกก็ได้นะคุณพี่คะ
ได้
หรือว่าจะ
หรือว่า
เป็น เป็นแบบว่าเป็นกระดุมสแปร์นะคุณพี่คะอาจจะมีบ้างตัวนี้เขาไม่มีเข็มขัดเป็นแบบว่าอยู่ในตัวเสื้อนะแต่เขาอยู่ด้านใน
อ๋อ เขาใส่กระเป๋ามาให้ด้านใน
นี่ เขาใส่กระเป๋าคุณพี่คะสังเกตนะ ถ้าไม่มีอยู่ด้านนอก สังเกตอยู่ด้านในนะ บางตัวจะมีเป็นเข็มขัดมาให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าบางตัวเขามัดมาให้ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นอ่าติดมากับตัวแบบนี้ก็มีนะคะลูกค้าจ๋าคือแบบสวยๆเลยมีทั้งตัวสั้นตัวยาวนะคะลูกค้าจ๋าในนี้มีคละคละมาเลยนะส่วนเรื่องสีตัวนี้จะเน้นไปที่อ่าคล้ายๆกับ earth tone นะคะลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลลูกค้าจ๋าน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนว่าจะเป็นสีกากีสีดำสีน้ำเงินสีกรมในนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสีประมาณนี้นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับเรื่องสีสันตัวนี้อาจจะมีติดติดมาแล้วแต่กระสอบนะคะพวกสีแดงสีเหลืองสีที่ฉูดฉาดฉูดฉาดขึ้นไปนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าส่วนมากจะเน้นเป็นลายมินิมอลนะคะลูกค้าจ๋าลายเรียบๆลายน่ารักน่ารักนะคุณพี่ค่ะอ่ะสีดำแบบนี้ก็ใส่ง่ายนะ
ใช่ ได้
ใส่ได้เลยนะคุณพี่ค่ะใส่ได้เลย อาจจะใส่เป็นแบบว่าวัยรุ่นวัยทำงานคือรวมอยู่ในนี้หมดเลย ขอให้ขนาดไซส์ใส่ได้
ใช่ค่ะ
มีตั้งแต่ตัวยาวๆค่ะคุณพี่ค่ะยาวเลยเข่านะ ยาวประมาณเข่านะคุณพี่ค่ะแล้วก็จะยาวประมาณแบบอ่านิดนึงเหมือนเสื้อตัวยาวนะคะลูกค้าจะอาจจะมีติดมาบ้างนะคะ
ก็มี อ่ะ ใช่ค่ะ
ขึ้นอยู่กับความสูง หรือขนาดความสูงของลูกค้าแต่ละท่านนะคุณพี่คะแต่ถ้าสนใจกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลย
ได้เลยค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นคุณพี่คะซื้อเยอะนะ เรามีราคาเยอะด้วยนะคุณพี่คะแล้วก็จะซื้อแบบสิบกระสอบก็ลดทุกลูกด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าซื้อเยอะลดเยอะนะคะลูกค้าจ๋าอยากได้คนเดียวอยากขายคนเดียวลูกค้าจ๋าเหมาได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้มีราคาหลากหลายเลยนะตั้งแต่อ่ะราคาส่งลูกค้าจ๋าราคาเซ็ตสิบกระสอบราคาเซ็ตยี่สิบกระสอบก็มีนะคะลูกค้าจ๋าถ้ารหัสเดียวกันลูกค้าจ๋าซื้อสิบกระสอบลูกค้าได้ส่วนลดราคาส่งไปเลยหรือว่าลูกค้าอยากซื้อแบบหลากหลายรายการลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นเซ็ตยี่สิบกระสอบเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่อุ้ยทำไมสีแดงสวยจัง
สวยเลย
เลิศเลยอ่ะเรียบเรียบลายมินิมอลมินอลค่ะคุณพี่คะแบบนี้ก็มีมาได้ลูกค้าจะแจ้งนิดนึงโปรจะหมดแล้ววันนี้วันสุดท้ายค่ะคุณพี่คะโปรสำหรับของเราเดือนสิบเอ็ดนะลูกค้าจ๋าตอนนี้โปรเดือนสิบสองของเราก็ได้ข้อเรียบร้อยแล้วนะคุณพี่คะฝากไว้นิดนึงค่ะคุณพี่คะโปรแบบว่าราคาพิเศษมากมีประมาณสิบรายการนะเสื้อยืดไรโฆษณาค่ะคุณพี่คะ
ใช่ค่ะ อ่า เดือน ใช่จ้ะ
เป็นหมวดแจ็คเก็ตแฟชั่น
จ้ะ
กางเกงลิกกิ้งแจ็คเก็ตหนัง
ค่ะ ใช่แล้ว
อ่าเป็นเสื้อผ้าเด็กหนาปานกลางหรือว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตสก๊อตสำรีบ้างหรือว่าจะเป็นตัวกางเกง cotton นะคุณพี่คะกางเกง
อ่า ค่ะ คัตตัน
cotton ขายาวนะหรือว่าจะเป็นเดรสสั้นรวมนะลูกค้าจ๋าเป็นเดรสรวมเนาะหรือว่าจะเป็นยกทรงพรีเมียม
ใช่จ้ะ สปอร์ตบาร์
เอา sport bra พรีเมียมนะคุณพี่ค่ะแล้วก็จะเป็นสเวตเตอร์สวมหัวผู้หญิงนะคุณพี่ค่ะบางรายการหมดแล้วนะแต่เราไล่เฉยๆบางรายการหมดแล้วก็มีนะคะ
ใช่ค่ะ นี่พี่แอ ตัวนี้ใส่คล้ายกับชุดเดรสเลยลูกค้าจ๋าเป็นอ่าเป็นโค้ทแต่เป็นแค่คล้ายชุดเดรสนะคะลูกค้าจ๋าสามารถใส่คลุมก็ได้นะคะลูกค้าจ๋า
อุ้ยน่ารักจัง ใช่ค่ะ
น่ารักน่ารักเลยนะ ลูกค้าจะใส่ไปเที่ยวต่างประเทศแบบนี้ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นโซนเอเชียโซนยุโรปอเมริกาลูกค้าจะสามารถใส่ได้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่ว่าอยู่ในไทยก็ได้
นี่ในไทยก็สวย
ขึ้นเหนือตอนนี้ค่ะไปเที่ยวเหนือค่ะคุณพี่ค่ะอากาศเย็นๆแต่ว่าถ้าจะไปเที่ยวต่างประเทศก็ซื้อหนึ่งกระสอบนะจ่ายยอด
อากาศกำลังดีเลยช่วงนี้
สี่พันห้าร้อย บาทจะรับรีวิวนี้ก็ได้ค่ะคุณพี่ค่ะเอาไปลุ้นเองก็ได้ห่างกันใช้งานเพราะว่าเขามันไซส์มันค้านะคุณพี่จ๋าไซส์จะค้าไซส์ประมาณไซส์
จ้ะ ถูกต้อง
S ไซส์ M ไซส์ L ค่ะคุณพี่ค่ะอุ้ยตัวนี้กระดุมของเขาแฟชั่นมากวิเลิศเลย
สวยกระดุมแบบเงามาก
กระดุมแบบเงามากแบรนด์เราไม่ได้ดูให้เลยค่ะคุณพี่ค่ะอาจจะเป็นแบรนด์เฉพาะกลุ่มของเขานิดนึงขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าจะเป็นกระสอบรีวิวนี้ได้ตามที่รีวิวนี้ทุกตัวเลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบสนใจเป็นกระสอบใหม่อยากลุ้นเองเปิดเองลูกค้าจ๋ามีกระสอบใหม่ด้วยนะคะลูกค้าจ๋า ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะกระสอบใหม่ก็มีแต่ว่าส่วนมากไซส์ไซส์เลือกไซส์นิดนึงค่ะไซส์ของเราจะอยู่ประมาณ เอส เอ็ม เนาะ
ใช่ประมาณเอสเอ็ม
จะอยู่ประมาณไซส์ เอส เอ็ม แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้ไซส์ประมาณ L ขึ้นหรือไซส์ใหญ่ๆเยอะๆเราไม่แนะนำคุณพี่จ๋าเราไม่แนะนำนะไซส์ของเราส่วนมากจะอยู่ประมาณไซส์
ใหญ่
S ไซส์ M นะไซส์อาจจะเป็นแบบว่าอ่าไซส์เล็กๆนิดนึงนะคะ
ใช่เอาไปทางโซนเอเชียนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าถ้าเป็นไซส์ใหญ่ไซส์
ใช่ใช่ค่ะ
สาวอวบขึ้นมานี่อาจจะไม่เจอนะคะ
ใช่ค่ะเข็มขัดหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดเสื้อโค้ทเข็มขัดนะคะคุณพี่ค่ะเสื้อโค้ทเข็มขัดของเราอุ้ยตัวนี้น่ารักค่ะ เออตัวนี้ก็น่ารักนะ
อ่า
สีค่ะสีน่ารักมาเลยเขาเป็นคล้ายๆกับแจ็คเก็ตไม่ถึงกับโค้ทบางตัวจะเป็นประมาณอ่าเลยเลยแบบคุมแบบจะถึงก้น
สีน่ารักเลย ใช่ อ่ะคุมก้นนิดหน่อย
สไตล์แฟชั่นนะอย่าโชว์เกง
ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าเป็นอีกแบบหนึ่งรายการนะลูกค้าจ๋าบางกระสอบก็อาจจะเจอเป็นแบบยาวๆมาเยอะบางกระสอบจะเป็นสไตล์แบบนี้มาเยอะคุณพี่ค่ะกระดุมแตกกระดุมแตกเจอเลยนะ
เจอเลย
แล้วแต่กระสอบนะจะเจอเยอะจะเจอน้อยแต่ว่าคุณพี่สามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าไปเอาไปเปลี่ยนได้นะสำหรับกระดุมนะคุณพี่คะ
ใช่ค่ะ
บางตัวบางแบรนด์บางยี่ห้อคุณพี่จ๋าอาจจะมีเป็นกระดุม spare มาให้แต่ทางนี้ทางนั้นก็เดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกทีนึงสำหรับเรื่องกระดุมนะคะ
อ่า ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นโค้ทผ้าบางผ้าไม่หนามากนะคะลูกค้าจ๋าหนากำลังพอดีพอดีเลยนะคะ
ได้ค่ะอ่ะตัวนี้สวยเลยอุ้ยน่ารักน่ารักเลยกระดุมแฟชั่นมาเลย
ใช่ ตัวนี้ก็น่ารักค่ะลูกค้าจ๋า
ชอบตรงที่แบบว่าเป็นกระดุมของเขาเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อกระดุมไม่เหมือนกันเด็กคุณพี่จ๋าบางกระดุมจะเป็นกระดุมใหญ่ๆบางกระดุมเออเป็นเม็ดโตๆโอ้ยแต่ว่าอ่าตัวนี้ก็กระดุมแตกนะเดี๋ยวคุณพี่ไปอีกทีนึงบางครั้งเขาอาจจะ
เป็นเม็ดโต
packing อัดแน่นมานะคุณพี่คะอ่ะกระดุมชำรุดเดี๋ยวนะดูเป็นกระดุม
ๆใช่ค่ะ
spare ให้ก่อนว่าตัวนี้มีไหมตัวนี้ก็ไม่มีเป็นกระดุม spare เดี๋ยวคุณพี่จ๋าให้คุณพี่ไปซื้อกระดุมมาเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าจะเสียหายชำรุดเสียหายกระดุมแตกเปื้อนดำซักรีด ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณพี่คะอันนี้ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคเราอาจจะเจอบ้างนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะอาจมีเจอบ้างนะคะลูกค้าจะชำรุดเสียหายอย่างที่พี่แอลแจ้งเลยแต่ตัวนี้เป็นงานเกรด
ใช่ค่ะ
A นะคะลูกค้าจะอย่างที่พี่แอลแจ้งว่าอาจจะมีเจอแต่ว่าแล้วแต่กระสอบนะคะว่าจะเจอเยอะหรือว่าเจอน้อยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วแต่ลูกนะ
ใช่
แต่ถ้าเป็นลูกเนี่ยแต่ว่าส่วนมากที่เราเจอคือเสียหายนะส่วนมากจะเป็นโค้ดนะคุณพี่จ๋า
ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นกระดุมนะคะลูกค้าจะเอ้าแตกอีกแล้วนี่กระดุมอันนี้ก็แตกดิแจ้งลูกค้ามี
ใช่ค่ะ
spare ไหมนี่ มี spare ไหมไม่มี spare ไปซื้อมาเปลี่ยนคุณพี่ค่ะ <laughs> คุณพี่คะไม่มี spare ง่ายๆเลยไปซื้อมาเปลี่ยน
ตัดออกเลย
อ่าหรือว่าจะเป็นตัดออกแล้วก็เย็บเป็นแบบว่าเป็นกระดุมอย่างอื่นใส่ก็ได้ เป็นแฟชั่นไปอีกอ่ะอันนี้ขออนุญาตทวนรายการ
ใช่ค่ะ
นะคุณพี่คะขออนุญาตทวนรายการสำหรับหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหมวดเสื้อโค้ทนะลูกค้าจ๋าเข็มขัดนะคะเป็นงานญี่ปุ่นนะคะล็อต เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สี่พันห้าร้อย บาทค่ะอ่าน้ำหนักนะลูกค้าจะ สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะลูกค้าจ๋าสี่สิบห้า บาทค่ะ
ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคเราได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาที่บริษัทได้ค่ะ บัคเราเปิดทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ฝากติดตามอีกสองช่องทางเป็นช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ